แก้วไหนรอนี่เป็นลมเลย
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็จะมาถึงเวลาลอง ว่าวจุฬายักษ์ของเราแล้วนะคะ จุฬายักษ์
อยากเลยบ้างรู้อยู่เราอยากโอ้ลูกแรกยัง
มาดูกันค่ะ ว่าจะขึ้นดีหรือเปล่านะคะ ตัวจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วเรา
อ่ะ
อ่ะบอกวิธีการทำไปแล้วนะคะ ใครยังไม่ดูก็เลื่อนไปดูคลิปที่แล้วนะคะ นี่นะคะ เป็นไม้ไผ่สดๆเลยนะคะเพิ่งเอามาเมื่อเช้าพี่หลีก็ จัดการเหลา
แป๊กแค่เดียว
อะไรไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ เพราะไม้ไผ่สดมากค่ะทุกคน ตัดเมื่อเช้าแล้วก็ลงมือ ลงมือประกอบแล้วก็เนี่ยค่ะ ออกมาแบบนี้นะคะทุกคน จะขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ แต่มันจะขึ้นอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหม <laughs> ร้อนมากค่ะทุกคนดิฉัน ดิฉันหลบลมอยู่นะ อ๋อมันไปแล้ว ไปแล้วค่ะทุกคนขึ้นไปแล้ว ปล่อยแบบ ไปแล้วว่าวจุฬา ไม้ ไม้สดเกินนะคะ ยักหน้านะคะพี่หลีว่ายักหน้านะคะ ตอนนี้เสียงดังนิดนึงนะคะ คนมาประชุมกันที่นี่เยอะมากค่ะ ว่า คนเยอะค่ะทุกคน ดิฉันก็หลบแดดอยู่นะคะทุกคนแดดแรงมาก ยักหน้าเออ พี่หลีเอาลงก่อนนะคะพี่หลีบอกยักหน้านะคะ ตอนนี้ว่าว ของพี่หลีนะคะ ว่าวจุฬาก็ขึ้นแบบดีแล้วค่ะ นิ่งแล้วค่ะทุกคน ขึ้นไปข้างบนดูตัวเล็กนิดเดียวเองค่ะ <laughs> อันนี้ซูมแล้วนะคะเนี่ย ซูมแล้วนะคะทุกคน ค่อนข้างนิ่งแล้วนะ ก็ประมาณนี้ค่ะ สรุปว่าขึ้นโอ้หลบลมหลบลมเมื่อกี้กลับหลังหันโอ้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  โอ้ทุกคน โอ้ หลบลมหลบลมหลบลมอันนั้นจะตกไหมจะตกไหมจะตกไหม เอาเอาเอาล้นไม้ดูล้นไม้ของลิศ ลิศอ่ะ ลิศ ไปไหนเลยลิศ หลบมาเร็ว โอ้ย เหมือนจะหลบลมนะคะ ทุกคนพี่หลีก็ไม่อยู่นะคะ ตอนนี้ดิฉันนั่งดูอยู่คนเดียวนะคะ ดูกับเด็กๆแถวนี้นะคะ พี่หลีก็ไปซื้อของนะคะ ปล่อยทิ้งไว้นะคะ เจ้าของก็ไม่อยู่นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ทำท่าเหมือนจะตกนะคะ ทุกคน นะคะ มันหลบลมนะคะ ทุกคนเขาเรียกว่าหลบลมนะเราก็ไม่รู้หลบลมยังไง แต่ดิฉันก็เสียวจังเลย พี่หลีก็ไม่อยู่นะคะ ถ้าหล่นลงไปนี่ลงน้ำเลยนะคะ ทุกคน ว่า แม่น้ำอยู่ตรงนั้นนะคะ แต่ขึ้นไปแล้วค่ะไม่ตกแล้วแหละ อันนี้ไม่มีแอกนะคะ เสียงที่ดังคือแอกของว่าวตัวอื่นนะคะ เสียงที่ดังมาจากนู่นค่ะ มาจากว่าวหัวใจของเราค่ะทุกคน เสียงที่ดังมาจากว่าวหัวใจตัวนั้นนะคะ ว่าหัวใจเราดังแอกดังดีมาก ว่าหัวใจแอกดังดีค่ะทุกคน นั่นว่าหัวใจนะคะ พามาเล่นลมทุกวันค่ะว่าหัวใจเรา ว่าหัวใจของดิฉันเล่นลมทุกวันค่ะ ส่วนว่าวจุฬานะคะเพิ่งทำวันนี้เนาะทำกับไม้ไผ่สดๆนะคะ ทุกคน แล้วว่าวนกข้างบนนั้นก็เป็นของพี่ๆข้างบ้านนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะทุกคน ถ่ายให้ดูนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวดิฉันจะไปไลฟ์สดต่อค่ะ <laughs> ไลฟ์สดให้ดูกันพร้อมๆกันค่ะทุกคน ใครดูยังไม่จุใจนะคะ ไปดูไลฟ์สดกันได้นะคะ ไปดูไลฟ์สดย้อนหลังได้นะคะ เลื่อนลงไปเข้าไปในหน้าช่องของเรานะคะ แล้วก็เลื่อนไปอ่าท้ายสุดเลยนะคะ จะมีคลิปที่รวมพวกอ่าไลฟ์สดนะคะ ทุกคน เปิดเข้าไปดูได้นะคะ ไลฟ์สดว่าวจุฬานะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ สวยไหมคะทุกคน คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สรุปว่าว่าวจุฬาของพี่หลีขึ้นดีค่ะ ไม่ตกค่ะ เมื่อกี้หลบลมแต่ไม่หล่นนะคะ ทุกคน ลากันไปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ